ปุ๋ยสูตรนี้จะเร่งโตบอนสีใช้แล้วใบงามใบใหญ่แข็งแรงไล่เพลี้ยหนอนแมลงศัตรูพืชได้ทุกชนิดเลยค่ะ จะมีกลิ่นฉุนมาก
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับแอดมินช่องคุณต้นไอที เวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น.เช่นเดิมค่ะ วันนี้แอดมินก็มาแจกสูตรที่ทำง่ายๆ ช่วยเร่งการเจริญเติบโต ทำให้บอนสีมีใบใหญ่ แข็งแรงสวยงามค่ะ แถมสูตรในวันนี้ยังช่วยในการกำจัดแมลงแบบธรรมชาติ ด้วยส่วนผสมที่หาง่ายๆรอบตัวค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว ฝนที่บ้านแอดมินตกแทบทุกวัน บ้านไหนฝนตกแทบทุกวัน เหมือนบ้านแอดมิน คอมเมนต์บอกกันเลยค่ะ สิ่งหนึ่งที่แอดมินอยากจะแนะนำหลังจากที่ฝนตกนั่นก็คือให้ทำการลดล้างด้วยน้ำเปล่า หลังจากที่ฝนตกค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันเชื้อโรคเชื้อราที่จะมากับน้ำฝนค่ะ นอกจากเชื้อโรคเชื้อราที่จะมากับน้ำฝนแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่แอดมินเจอก็คือช่วงพลบค่ำยังมีหนอนกินใบ เพลี้ยรวมถึงแมลงศัตรูพืชมารบกวนด้วยค่ะ สำหรับวันนี้จะเป็นสูตรเร่งให้บอนสีโตเร็ว ทำให้บอนสีมีใบใหญ่ กัดสีสวย แข็งแรง และเป็นสูตรที่ช่วยต้านเชื้อโรคเชื้อรา ป้องกันหนอน แมลงเพลี้ยไม่ให้มารบกวนบอนสีของเรา ไปค่ะ เราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ นี่คือน้ำหมักยาเส้นแอดมินทำและหมักไว้หนึ่งคืนแล้ว สามารถที่จะนำมาใช้ได้เลยค่ะ ส่วนผสมของน้ำหมักยาเส้นมียาเส้นหนึ่งห่อ น้ำส้มสายชูหนึ่งแก้ว เหล้าขาวหรือสุราขาวหนึ่งแก้วเช่นกันค่ะ อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง หมักไว้หนึ่งคืน ก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้เลยค่ะ หลังจากที่เราหมักครบหนึ่งคืนแล้ว เราจะทำการกรอง กรองเพื่อแยกส่วนที่เป็นน้ำออกมาใช้ค่ะ สรรพคุณของน้ำหมักยาเส้น ไม่ว่าจะเป็นยาเส้น น้ำส้มสายชู หรือเหล้าขาว จะมีกลิ่นฉุนมาก เมื่อนำส่วนผสมทั้งสามมาหมักรวมกัน กลิ่นจะฉุนคูณสามเลยค่ะ น้ำหมักยาเส้นนี้สามารถไล่เพลี้ยได้ทุกชนิด หนอนทุกชนิด รวมถึงสามารถไล่แมลงได้ทุกชนิดเช่นกันค่ะ เมื่อได้น้ำหมักมาแล้ว วันนี้แอดมินก็จะนำน้ำหมักยาเส้นมาผสมกับส่วนผสมที่เป็นสูตรบำรุงบอนสีและต้นไม้ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมปุ๋ยสูตรพิเศษนี้พร้อมกันเลยค่ะ วิธีการใช้สำหรับสูตรบำรุงบอนสีวันนี้ เราใช้น้ำหมักยาเส้นสองฝาค่ะ สรรพคุณของน้ำหมักยาเส้นดังที่กล่าวมาสามารถที่จะช่วยไล่เพลี้ยได้ทุกชนิดหนอนทุกชนิดรวมถึงสามารถที่จะไล่แมลงได้ทุกชนิดเช่นกันค่ะ มาถึงส่วนผสมที่สองสำหรับสูตรบำรุงบอนสีวันนี้ แอดมินจะใช้สูตรในการบำรุงบอนสีแบบง่ายๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของปุ๋ย สูตรนี้ค่ะ นั่นก็คือผงชูรส ผงชูรสจะมีกรดอะมิโน ช่วยให้บอนสีมีระบบรากที่ดี เมื่อมีระบบรากที่ดีจะทำให้บอนสีเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วและแข็งแรงค่ะ ปริมาณที่ใช้ครึ่งช้อนชา ส่วนผสมที่สาม เครื่องดื่มสปอนเซอร์ค่ะ ในเครื่องดื่มสปอนเซอร์จะมีน้ำตาลกลูโคสซึ่งเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดียว คือบอนสีสามารถนำไปใช้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องผ่านกระบวนการหมัก ปริมาณที่ใช้ครึ่งฝาค่ะ ทุกท่านจะเห็นว่าแอดมินใช้สปอนเซอร์เป็นส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าในสปอนเซอร์จะมีน้ำตาลกลูโคสค่อนข้างเยอะกว่าเครื่องดื่มชนิดอื่นค่ะ ส่วนผสมที่สี่ น้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างจานเป็นสารจับใบ ปริมาณที่ใช้ หนึ่งช้อนชาค่ะ ส่วนผสมที่ห้า น้ำเปล่า เราจะใช้น้ำเปล่าปริมาณ สองลิตรค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน น้ำยาหรือสูตรบำรุงบอนสีในวันนี้พร้อมบำรุงค่ะ สำหรับปุ๋ยน้ำหมักยาเส้นปกติถ้าใช้ไล่แมลงอย่างเดียว ปริมาณที่ใช้โดยทั่วไปจะใช้ประมาณ หนึ่งแก้วต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร แต่สูตรที่แอดมินใช้ในวันนี้มีทั้งไล่แมลง หนอนเพลี้ยทุกชนิด แถมยังเป็นสูตรบำรุงที่ทำง่ายๆด้วยส่วนผสมที่มีอยู่รอบตัว อย่างเช่น ผงชูรสและเครื่องดื่มสปอนเซอร์ค่ะ ดังนั้นเวลาที่เหมาะสมในการฉีดพ่นปุ๋ยสูตรนี้ คือเป็นช่วงเช้ามืดไม่ควรเกิน เจ็ดโมงเช้าค่ะ เมื่อใช้ปุ๋ยสูตรนี้แล้วจะได้ทั้งไล่แมลงหนอนเพลี้ยและบำรุงบอนสีรวมถึงต้นไม้ไปในตัวค่ะ นี่เลยตัวอย่างหนอนกินใบ ใบบอนสีหายไปเกือบครึ่งใบ เมื่อวานตอนเย็นยังมีใบเต็มใบอยู่เลยค่ะ คำแนะนำสำหรับท่านที่มีใจรักในการปลูกต้นไม้ด้วยกันทุกท่านค่ะ ควรทำปุ๋ยที่มีส่วนผสมที่สามารถป้องกันกำจัด และไล่เพลี้ยหนอนแมลงบ้าง อย่าทำการใส่ปุ๋ยหรือบำรุงบอนสีและต้นไม้เพียงอย่างเดียวค่ะ หลังจากฉีดพ่นปุ๋ยสูตรนี้แล้วทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ให้ราดรดด้วยน้ำเปล่าค่ะ ความถี่ในการใช้สามารถที่จะใช้ได้ สามถึงเจ็ด วันต่อหนึ่งครั้ง เนื่องจากปุ๋ยสูตรนี้เป็นปุ๋ยชีวภาพสามารถใช้บ่อยๆได้เลยค่ะ ปุ๋ยสูตรนี้จะเร่งโตบอนสีใช้แล้วใบงามใบใหญ่แข็งแรง และด้วยประสิทธิภาพของปุ๋ยสูตรนี้ ยังสามารถไล่เพลี้ยหนอนแมลงศัตรูพืชได้ทุกชนิดเลยค่ะ สิ่งพิเศษอีกอย่างสำหรับปุ๋ยสูตรนี้ยิ่งนำไปใช้กับพืชผักสวนครัวหรือผักกินใบยิ่งดีค่ะ เพราะเป็นปุ๋ยชีวภาพไม่อันตรายเวลาที่เรานำผักมารับประทานค่ะ แอดมินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับท่านที่มีใจรักในการปลูกต้นไม้ทุกท่านค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปดีๆมีสาระทางช่องคุณต้นไอที Channel ค่ะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอทีบอนสีด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีคำถาม คอมเมนต์ใต้คลิปหรือจะเข้าไปพูดคุยกันในเพจคุณต้นไอทีบอนสีได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกต้นไม้ทุกชนิด เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ